คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สไตล์นอร์ดิกเจแปนรุ่นยอดนิยม สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ครับ ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมที่อยากชมตู้นอร์ดิก แบบไม่มีห้องน้ำภายใน แล้วเป็นความยาว7เมตร20ที่ สามารถนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศรีสอร์ทร้านค้าร้านกาแฟได้ นี่ผมพามาชมตู้ใบนี้ครับที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับของทางลูกค้าสั่งสีมาตามรูปแบบที่คุณลูกค้าต้องการได้นะครับอย่างตัวที่เห็นในภาพเนี่ย ผนังนะครับจะเป็นสีเทาครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับโครงสร้างทั้งหมดครับเป็นเหล็ก wire flange เหล็ก zinc แล้วก็เหล็กมอกและถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้างเป็น TOA Krypton อย่างที่เห็นในภาพเป็นสีขาวครับโครงสร้างครับ ตัวโครงสร้างจะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย4มุม4หู4ด้าน ตัวผนังและหลังคาในชั้นแรกนะครับจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูปโชว์เคส Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีเทาแลมโบภายนอกสีขาวภายในแผ่นครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดตัวลงในผิวเหล็กทั้งบนและล่างแล้วตรงกลางจะมีโฟม เป็นโฟมขาวโพลีสไตรีนโฟมคุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้เป็นโฟมมาตรฐาน food grade ก็คือเกรด A ครับชนิดเดียวกับห้องเย็นห้อง clean room ครับ รายละเอียดตัวตู้กันต่อครับตัวตู้มีขนาดกว้าง 3.00 เมตรยาว 7.20 เมตรสูง 3.00 เมตร หลังคาครับจะเป็นทรงจั่วแล้วก็ slope ทิ้งน้ำด้านหลัง 70% แล้วก็ด้านหน้า 30% หลังคาจะเป็น Alpha Single Roof นะครับตัวแผ่นยางมะตอยปิดอีกทีบนฉนวนกันความร้อนซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับผนังและหลังคา ด้านหน้าครับมีการทำสีลายไม้ลายเสี้ยนซอล่องอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตรงกระจกกลมฝั่งขวาเนี่ย จะเป็น ตัว smart board ตัว V ซอล่องนะครับแล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงิน G370 อันนี้ลูกค้า request สีได้ครับส่วนผนัง ฝั่งด้านกระจกฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นสีเทาอันนี้เป็นเทาแลมโบครับ ตัดกัน2สีนะฮะ request สีได้ครับ ประตูครับด้านหน้าจะเป็นแบ่ง4ช่อง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ บาน fix ด้านซ้ายบาน fix ด้านขวาสุดและคู่กลางเป็นบานเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือด้าน7เมตร20ด้านหน้า ด้าน 3.00 เมตร ฝั่งนี้ครับจะมีกระจก2คู่ครับซึ่งทั้ง2ชุดเนี่ยด้านบนคู่บนเลยนะครับจะเป็นบานกระทุ้งเปิดออกมาด้านล่างจะเป็นบาน fix ครับกรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นสีขาวครับ ด้านหลังจะมีการติดตั้งตำแหน่งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 18,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 อันนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้ทันทีครับแค่จ้ำไฟเข้าระบบไฟฟ้านะครับซึ่งระบบไฟฟ้านี่ก็จะเป็นตัว power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสายกาว และแท่งกาวให้ครบแล้ว ส่วนด้านหลังที่เป็นด้าน7เมตร20ก็จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ ก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับตัวนี้ และจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศ ฮาตาริ8นิ้วแบบมีฝาครอบอีก1ชุด ส่วนด้านขวามือของตัวตู้ที่เป็นด้าน3เมตรจะเป็นด้านทึบของตัวตู้อีก1ฝั่งครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ใบนี้ครับสรุปภายนอกประตูหน้าต่างมีให้ครบหมดแล้วฉนวนกันความร้อนเป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้และก็ double ด้วยแผ่นหลังคา single roof ตัวนี้ครับแล้วก็จะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน4หูหลอดไฟโคมกิ่งมีให้2หลอดครับ มาดูรายละเอียดภายในตัวตู้กันต่อครับ ก็มีกุญแจล็อกได้ครับตัวนี้และเปิดเข้ามาก็จะเป็นมุ้งลวดนะฮะเดี๋ยวผมแพนออกมาให้ดูด้านนอกอีกหนึ่งรอบ นี่นะครับ โอเค เปิดเข้ามาภายในตัวตู้ครับก็จะสูงโปร่งขึ้นไปเลยนะฮะ ผมพามาดูที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ ระบบไฟฟ้าด้านซ้ายมือครับ จากตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าภายนอกเมื่อสักครู่จะถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ให้เรียบร้อย ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air 18,000 BTU Inverter แล้วก็ทางฝั่งนี้ครับสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับซึ่งจะควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศแล้วก็ระบบไฟฟ้าครับ นี่นะรีโมทเครื่องปรับอากาศนี้ให้เรียบร้อยแล้วหลอดไฟครับเป็นโคมสี่เหลี่ยม สี ขาว จำนวน6หลอดด้วยกันแล้วก็เป็นสี warm white ครับสำหรับสีแสงของไฟครับ ปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้เดินซ่อนในฝ้าเรียบร้อยนะครับมีให้จำนวน4ชุดครับในตู้นะฮะก็คือ4มุม4ด้าน มีตำแหน่งประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับผมมุ้งลวดให้ดูก่อนนะฮะ ปิดนี่ก็จะเป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปได้ครับตัวนี้ เพื่อรับลมนะครับตัวนี้ ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าต่างกระจกกลมนะครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ8นิ้วแบบมีฝาครอบ ด้านในก็จะค่อนข้างโปร่งสูงเลยนะฮะ ตัวพื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กถักเสร็จแล้วปูด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางอันนี้ตัวนี้ใช้เป็นลูกค้า request เป็น SPC คลิปล็อกขนาด 4 มิลครับตัวนี้แล้วก็มีคิ้วบัวยางรอบตู้ให้เรียบร้อยแล้ว กว้างยาวนะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 22 ตารางเมตรครับ ภายในนะฮะ มีกระจกทางเข้าแผนให้ดูอีกรอบครับ โอเค สรุปภายในครับ ระบบไฟฟ้ามีเรียบร้อยแล้วพัดลมดูดอากาศมีให้ครบแล้ว สวิตช์มี 1 ชุด แล้วก็ปลั๊กคู่กาวมี 4 ชุด เครื่องปรับอากาศ หลอดไฟ สายกราวแท่งกาว ตู้ควบคุม ฉนวนกันความร้อน มีให้ครบหมด แล้วสามารถก็คือไปจ้ำไฟภายนอกใช้งานได้ทันทีครับ ปิดตรงนี้เลยนะ ครับโอเค อย่างที่แจ้งไปครับ ตู้ตัวนี้เตรียมจะส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ Line OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้นอร์ดิกเจแปนขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 7.20 เมตร สูง 3.00 เมตร ของ Container Showcase ขอบคุณครับ สวัสดีครับ